สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชมพู ฟรุตตี้ยอมรับโกรธเมียอ๊อด คีรีบูนปิดบังอาการป่วยทรุดหนักจนเพื่อนสนิทลาโลก ซึ่งล่าสุดทางด้านเหล่าเพื่อนสนิทอย่างปิงฟรุตตี้ชมพู ฟรุตตี้เทอุเทนก็ได้เดินทางมารดน้ำศพอ๊อด คีรีบูนซึ่งงานนี้ชมพู ฟรุตตี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกยอมรับโกรธเมียอ๊อด คีรีบูนหลังปิดบังอาการป่วยทรุดหนักจนเพื่อนสนิทลาโลกโดยชมพู ฟรุตตี้ก็ได้กล่าวด้วยความโศกเศร้าว่าผมเสียดายมากที่เมื่อวานพอรู้เอาตรงๆเหมือนโกรธอะโกรธว่าทำไมผมถามเอ็กเลยว่าทำไมมาถึงขนาดนี้แล้วทำไมถึงไม่บอกกันบ้างเพื่อนสนิทหลายๆคนอย่างน้อยจะได้ไปให้กำลังใจหรือไปดูใจแต่ก็ได้ฟังแล้วก็อย่างที่เอ็กบอกออสเองก็จำเป็นที่จะต้องการความสงบถ้ามีใครมาเยี่ยมมาอะไรมากๆช่วงหลังเขาก็อาจจะทรุดไปนั่นเรื่องนึงอีกเรื่องนึงก็คือออสอันนี้เขาเคยพูดเองกับผมว่าเขาเกรงใจถ้าใครรู้ว่าเขาไม่สบายทุกคนก็อยากจะมาเยี่ยมแล้วก็อาจจะเป็นภาระเพราะช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยก็กังวลหลายอย่างก็เข้าใจแต่จริงๆอยากจะบอกว่าเมื่อต้นปีนี้เองที่เจอแล้วอาการออสก็ดีขึ้นมากคือเหมือนกับไม่ป่วยยังร้องเพลงได้สบายเพราะคิดว่าคงไม่เป็นอะไรออสก็บอกว่าไม่ต้องบอกใครไม่อยากให้ใครกังวลเราก็คิดว่าเขาจะหายพอรู้ว่าเขาเสียนะมันพูดไม่ถูกคิดถึงเพื่อนเหมือนจะไม่รอดก็รอดเหมือนจะรอดก็ต้องจากไปไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ